ก่อนจะไปฟังฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจให้ด้วยนะคะ แล้วไปฟังกันต่อเลยค่ะ
ผ่านมา4 วันกับภัยพิบัติแผ่นดินไหว ถึงตอนนี้คนไทยทั้งประเทศยังอยู่ในภาวะตื่นตระหนกจากภัยพิบัติครั้งนี้ครับ
ต้องบอกตั้งแต่ตอนเช้านะมีหลายพื้นที่นะ
ครับ
มีหลายพื้นที่ที่ตึกสูงเนี่ย อพยพคนนะ เพราะมีบางพื้นที่บางตึกสั่นไหว ซึ่งเป็นการสั่นไหวจาก aftershock
ครับ
ซึ่งมีการยืนยันแล้ว aftershock นี้โอ้เป็นร้อยร้อยครั้งนะนายกต้องออกมาให้สัมภาษณ์ เขียนลงในโซเชียลมีเดียนะทั้งใน
ครับ
Facebook ตัวเองทั้งใน Instagram บอกว่า กรมอุตุรายงานไม่มีแผ่นดินไหว
ในประเทศไทยนะ
aftershock จากเมียนมานะฮะขออย่าตื่นตระหนกพยายามบอกแบบนี้นะนายกต้องออกมาแถลงเรื่องนี้เลยว่าประชาชนอย่าตื่นตระหนกขอให้ตรวจสอบตึกให้เรียบร้อยครับ
ตอนนี้เนี่ยอยากให้ประชาชน ทราบข้อเท็จจริงตรงนี้ก่อน ว่าในเรื่องของภัยธรรมชาติไม่มีนะคะ ตอนนี้ต้องดูว่าแต่ละตึกถูก ชัวร์หรือยังว่าตึกนั้นๆ ถูกได้รับการตรวจสอบแล้ว ถ้าตรวจสอบแล้วก็สามารถขึ้นตึกได้ปกติค่ะ อย่างวันนี้เองเราก็มาอยู่ที่ชั้น 7 นะคะ หรือว่า ในตึกต่างๆที่ชั้นสูงมากๆกว่านี้ ก็ถ้าตรวจสอบแล้วก็เข้าได้ทุกตึก 30 กว่าชั้น ก็ทาง เพื่อนๆหรืออะไรก็ขึ้นไปทำงานปกตินะคะ พี่ได้รับ message มาว่าเป็นความตกใจนะคะ ซึ่งเราก็พยายามสื่อแบบนี้ค่ะที่ฉันสื่ออยู่ แล้วก็ทุกช่องทางใน NBT ต่างๆ ก็ทุกช่องทางก็สื่อออกไปว่าตอนนี้ ไม่ได้มีเหตุการณ์ทางธรรมชาติเกิดขึ้นค่ะ โอเค ก็อย่าเพิ่งตกใจกันเช็คเรื่องตึกให้ดีก่อนทุกตึกนะคะ
อย่าเพิ่งตกใจเช็ค
อย่าเพิ่งตกใจ
แต่ว่าต้องเช็คแต่ละตึกให้เรียบร้อยนะ
ตอนนี้สำคัญที่สุดครับ single command ของรัฐบาลในการสื่อความกับประชาชน
ครับ
มันควรจะเป็นหนึ่งเดียวได้แล้ว
ใช่
เพื่อระงับความตื่นตระหนกครับ หลายๆตึกเกิดความหวั่นไหวหลายๆคอนโดเกิดความหวั่นไหวนี่คือรายงานล่าสุด
ไอ้นี่ที่ตึกที่ทำให้คนครั้งนี้หวั่นไหวเนื่องจากว่าเห็นภาพเลยตึกถล่ม
เราไม่เคยเจออย่างนี้
ตึกถล่มก็คือเนี่ยฮะตึกถล่มตอนนี้ต้องบอกว่า เมื่อ ตอนบ่ายโมง25เนี่ยถือว่าครบ72 ชั่วโมงเลยนะ
ครับ
พอครบ72 ชั่วโมงเนี่ยเขาจะใช้เครื่องจักรใหญ่เนี่ยเต็มกำลังเลย
เต็มกำลังเพื่อจะลื้อไอ้โครงสร้างลื้อออก
รื้อออกเนี่ย เพราะอะไรฮะที่ผ่านมาเนี่ยพบผู้เสียชีวิตเนี่ย11 รายบาดเจ็บ 9 และที่อยู่ระหว่างติดตามอีก
76
76 นะโอ้นี่96 รายนะ
เราใช้เวลา3 วัน 4 วันในการ ตรวจค้นแล้วก็พยายามที่เอาผู้ประสบภัยที่อยู่ใต้ตึกเนี่ย
ครับ
ให้ออกมาแต่ถึงตอนนี้ สัญญาณหนึ่งที่เราต้องรับรู้กันคือเราต้องใช้เครื่อง
ครับ
ชุดหนักในการดึงออกมาเพราะว่าเขาบอกว่าพอ72ไอ้สัญญาณชีวิตนะ
อันนี้ครบ เนี่ยเจ็บ2 ชั่วโมงต้องเนี่ยเครื่องจักร ใหญ่ละ ลงไปครับ
ตอนนี้นายกรัฐมนตรีกำลังทำงานหนักอยู่ 3-4 เรื่อง
สั่งการไปไหนบ้าง DE ปภและก็สชเรื่องอะไร
เรื่องข้อความ SMS ที่เป็นภัยพิบัติแห่งชาติที่ต้องส่งให้คนไทยได้รับรู้จะได้เตรียมตัว
ครับ
SMS จะบรอดคาสต์กันให้กสทช.ทำทันทีเลย
นะ
แต่ถึงตอนนี้ยังติดติดขัดขัด
มันเริ่มมา3 ปีแล้วครับ <laughs> ครับ
ตอนนี้เขาบอกว่าจะเร่งพัฒนาระบบ cell broadcast
นี่แหละ
ภายในระยะเวลา3 เดือน
ซึ่งล่าช้ามา3 ปีแล้ว เสร็จไปใน3 เดือน
3 เดือนคนไทยรับไม่ได้ ไปทำยังไงก็ได้
<laughs>
เราเจอภัยพิบัติตั้งแต่สึนามินะ
โอ้สึนามินะแล้วก็ที่กราดยิงนะ แล้วก็เรื่องของน้ำท่วมที่เชียงรายภาคเหนือนะ
นายกสั่งการให้กระทรวงกลาโหม
กลาโหมทำอะไรบ้างครับ
อันนี้เต็มกำลังเลยครับจัด ชุดยุทโธปกรณ์ในการบริการประชาชนและชุดเข้าไปช่วยเหลือ อันนี้เต็มที่
ครับ
นะครับต่อมาให้กระทรวงคมนาคมตรวจสอบโครงสร้างพื้นฐานทั้งหมดครับ อะไรบ้าง ทางด่วน สะพาน อาคาร ต่างๆ ตรวจทั้งหมดโดยร่วมกับวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยครับ
กรุงเทพมหานคร ได้สั่งการที่กรุงเทพมหานครเร่งค้นหาผู้สูญหายที่บอก 96 ราย
ใช่
นะฮะตอนนี้ก็วันนี้น่าเต็มที่แล้วออกมาตรการควบคุมออกใบอนุญาตอาคารสูงโดยเฉพาะอาคารที่ เรื่องของ ก่อสร้างก่อนปี 2550 นะอันนี้น่าสนใจกำหนดมาตรฐานกฎหมายผังเมืองกฎหมายอาคารสูงตรวจอาคารสูงรองรับแผ่นดินไหวตรวจสอบโบราณสถานต่างๆกระทรวงสาธารณสุขเตรียมแพทย์สำรองเตียงเสริมเยียวยาจิตใจกระทรวงมหาดไทยพมีมาตรการชัดเจนแจ้งเตือนภัยเงินเยียวยากระทรวงท่องเที่ยววสทกรมโยธาตรวจสอบโรงแรมขนาดสูงสร้างความมั่นใจให้นักท่องเที่ยว
ครับ ตอนนี้ทุกมาตรการสั่งการไปเรียบร้อยแต่การทำงานเราต้องเกาะติดกันต่อไปครับปัญหาว่าด้วยเรื่องแผ่นดินไหว ในประเทศไทยรอบนี้รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ที่คนไทย ได้ตระหนักและรับรู้ครับเขาบอกว่าไอ้รอยเลื่อนเดิมอ่ะ
ต้อง ครับ
มันเป็นแนวที่ผมเห็นประกาศของไอ้ปภ
ครับ
ตั้งแต่ปี 48 แนวนั้นนักแนวเขาเรียกแนวอะไรนะพี่วี
คือมีรอยเลื่อนเยอะแต่รอยเลื่อนที่ส่งผลพลังออกมาล่าสุดเนี่ยที่สะเทือนมาถึงตึกสตง.ต้องถล่มลงมาเนี่ยเขาเรียกรอยเลื่อนสกาย
สกาย
นะรอยเลื่อนสกายถือเป็นหนึ่งในรอยเลื่อนมีพลังเขาบอกที่สำคัญ
นี่
อันดับต้นๆในอาเซียนนั่นนะดูจุดศูนย์กลางไอ้ยังพี่โอเนี่ย
นี่ ศูนย์กลางอยู่นี่แต่ลากมาเนี่ยแนวเนี้ย
ตรงนี้ อย่าลากมานะความยาวประมาณ 1,200 กิโลเมตรทอดตัวในแนวเหนือใต้แบบผ่ากลางเมืองของเมียนมาเลย
นี่ผ่ากลางรอยเลื่อนนี้
เหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เคยบันทึกไว้ในอดีตรอยเลื่อนนี้เคยปล่อยแผ่นดินไหวขนาด
ลิกเตอร์
7 ขึ้นไปนะ70 ครั้ง
โอ้
ในช่วง 562 ปีที่ผ่านมา
แสดงว่ามันมีประวัติศาสตร์ว่าด้วยเรื่องรอยเลื่อน
ที่เกิด
จากการเขยื้อนของแผ่นดิน
คือ 70 ครั้งเลยฮะที่ระดับแบบรุนแรง7ริกเตอร์เนี่ยมาดูรุนแรงรุนแรงครั้งสำคัญสำคัญนะเอาปีไหนก่อนเอาปี 2455
ศูนย์
8.0 นะ
ที่ตองยีครับ
ที่ตองยีนะเนี่ย 245
โอ้ เกิดตรงนี้ครับ
นะ แล้วก็245เหมือนกันที่มันดาเล
เกิดตรงนี้ครับ
ตรงนี้ครับนะ2473ที่ย่างกุ้ง
เกิดที่ย่างกุ้งใกล้ตรงนี้
7.3 แล้วก็ที่พะโค
พระโค พระโค
ก็
พระโคตรงนี้พระโคตรงนี้
7.3นี่ไงดูทีนะ ที่8ขึ้นไปนี่ที่มันดาเลและครั้งนี้ล่าสุด22 มีนา 68 ก็ที่มันดาเล
จุดเดิมที่เคยเกิดขึ้นเมื่อปี 2455 ครับ
8.2 วันนี้จุดเดิมเลย จุดเดิมเลยพี่โอนะ
ใช่
นี่จุดเดิมเลยนะเนี่ยรอยเลื่อนสกายอยู่นี่มา
คือแนวนี้ครับ
อย่ามานี่เลย
แนวนี้ เขาบอกว่าประเทศไทยอยู่ในแนวนี้ครับ
ก็ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเราจะโดน
โดนอยู่นะ
สิ่งเหล่านี้
ครับ
นะครับจากรอยเลื่อนของแผ่นดินไหว
ครับ
ปัญหาของบ้านเราอีกเรื่องหนึ่งตอนนี้กำลังมาลุมมาตุ้มกันอยู่ ว่าด้วยเรื่องของ
<laughs> โอ้โห
การก่อสร้างและคุณภาพของผู้รับเหมา
ตึกถามว่าตึกนี้เพิ่งเริ่มก่อสร้างได้ 30% ความสูง
อืม
30 ชั้นเนี่ย
อืม
ปัญหาที่ถล่มมาเนี่ยเพราะแต่บอกว่าเพราะกำลังก่อสร้างไม่ได้นะเพราะอีกเป็น10 อาคาร
อืม
ที่สูงระดับเดียวกันในกทมเนี่ยเขาไม่ถล่มคำถามถล่มมาเพราะ
ครับ
การออกแบบ
อืม
ถล่มมาเพราะการควบคุมก่อสร้าง
อืม
ถล่มมาเพราะวัสดุ ถล่มมาเพราะ คนกำกับคนก่อสร้างกลุ่มที่มาลงทุนก่อสร้างไหม 3-4 เรื่องยังเป็นโจทย์สำคัญอยู่เลย
ว่าด้วยเรื่องของ คุณภาพของบริษัทที่มารับเหมาเรา
โอ้นี่ไงนี่
ตกลงเนี่ยมันมีคุณภาพจริงหรือไม่ อันนี้
เป็นการ ก่อสร้างโดยกิจการร่วมค้า ITD CREC และบริษัท China Level Number 10 นี่ก่อสร้าง
ก่อสร้าง
2,136 ล้านบาท
ใช่
นี่
แล้วก็มี สัญญาว่าด้วยเรื่องของการก่อสร้างที่กำกับดูแลการก่อสร้างควบคุมการก่อสร้างอีกชุดหนึ่ง
ครับ
ที่คอยกำกับดูแลการก่อสร้าง
พอมีการพูดถึงว่าบริษัทที่ก่อสร้างเป็นบริษัทร่วมทุนจากจีนเนี่ยโอ้โหนี่ภาพหลอนเยอะนี่
นี่ คนก็ต้องคุยตรวจสอบสิเพราะว่านี่คือการช็อกครั้งแรกของประเทศไทยที่ตึกมันถล่มลงมาทั้งตึกเดี๋ยวพี่วี
ครับ
ไปพบว่ามันบริษัทเนี่ย China Railway เนี่ย
ครับ
ที่จัดตั้งเนี่ยมีคนไทย1คนถือหุ้น และอาคารของเขาเนี่ยมันเป็นแบบนี้ครับ
นี่อาคารใช่ไหม
ใช่นี่ที่ทำการ
อ๋อ493 493นะ
ใช่
นี่อาคารเหรอเนี่ย
ใช่ แล้วก็คุยไปถึงคุณภาพในการก่อสร้าง 2,000 กว่าล้านตกลงไปลงทุนยังไง
นี่เฉพาะเก้าอี้นี้ 97,900 บาทเก้าอี้ประกอบี้
เก้าอ อันนั้นเป็นอุปกรณ์ก้อนเสริมช่างเขายังไม่ซื้อแต่ปัญหาก็คือว่า
100,000 ครับ
อะไรหรือที่ทำให้ อาคารสูงขนาดนั้นทรุดตัวลงมาหลังจากที่ เกิดแผ่นดินไหวในขณะที่ตึกอื่นๆไม่ปรากฏ
ครับ ต้องบอกว่าการหาสาเหตุเนี่ยแน่นอนการหาสาเหตุน่าจะเกี่ยวข้องนอกจากนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ยรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องสองท่านเนี่ยก็คือรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ยกเว้นการสั่นคลอน
ต้องค้นหาสาเหตุนี่รัฐมนตรีมหาดไทยบอก
เอาเลยที่มาไทย
ผมในฐานะวิศวกรคนหนึ่งเนี่ยต้องมีอะไรผิดพลาดไม่แบบก็การก่อสร้างนี่พูดนะตั้งไม่แบบการก่อสร้างการออกแบบต้องดูรับรองโดยวิศวกร แต่เชื่อว่าการประมูลงานต้องเป็นไปด้วยความโปร่งใสแน่นอนเพราะเป็นอาคารของสตง.อันนี้ไม่แน่ใจว่า เหน็บไหมนะต้องโปร่งใสแน่นอนเพราะเป็นอาคารของสตง.
เขาต้องอยู่ในอาคารนี้เขาต้องปลอดภัย
ส่วน
นี่
รัฐมนตรีอุตสาหกรรม
ขณะเดียวกันรัฐมนตรีอุตสาหกรรมไปเก็บข้อมูลไปเก็บเหล็กออกมาตรวจสอบเห็นแล้วบอกเลย
ครับ
แค่เห็นผมก็อึ้งแล้วครับ
นี่น่าสนใจตั้งแต่คำพูดแรกเนี่ย
แต่ผมพูดไม่ได้จริงๆเราจะรีบนำตัวเหล็กทุกตัวอย่างไปตรวจสอบคุณภาพที่สถาบันเหล็ก เขาหากินหากำไรจากความเดือดร้อนของคนเขาไม่ได้ตังค์เขาก็เอาไปใช้ ในคุกเท่านั้นเองถ้าเขาได้ตังค์ไปวันนี้ช่วงบ่ายโมงนู่นแหละเขาส่งไปที่สถาบันเหล็กเพื่อตรวจสอบคุณภาพ6ชุด
ครับ
เอาข้อมูลทางลึกนะ6ชุดในเหล็กที่เอาไปนั้น
ครับ
เอาไปใช้ตรวจสอบมาจาก1บริษัท6ชุด อีก2บริษัทนำเหล็กตัวอย่างนั้นน่ะ1ชุด
รู้สึกว่าบริษัทที่จากตัวอย่างนั้นเป็นบริษัทที่รัฐมนตรีอุตสาหกรรมเข้าไปตรวจสอบ กำกับและสั่งปิดโรงงานก่อนหน้านี้ไหม
อยู่ที่ระยอง
อยู่ที่ระยองไง
ชื่อย่อ SK Y
HKY
ชื่อบริษัทเนี้ย
คำถามย้อนไปฟังทำไมรัฐมนตรีท่านหนึ่งบอกว่าเห็นแล้วอึ้งและรัฐมนตรีท่านหนึ่งจึงบอกว่าต้องผิดพลาดอย่างใดอย่างหนึ่งครับ
เอาอย่างนี้ครับแค่เห็นผมก็อึ้งแล้วครับแต่ว่าผมพูดไม่ได้จริงๆนะครับเอาอย่างนี้ครับ เราจะรีบนำตัวเหล็กทุกตัวอย่างเนี่ยไปตรวจสอบคุณภาพนะครับที่สถาบันเหล็ก ผมเชิญสื่อมวลชน ตอนนี้ที่เก็บได้ทั้งหมด6ประเภท แต่บางประเภทเนี่ยแต่ละประเภทเราก็เก็บหลายตัวอย่างนะครับเก็บจากหลายจุดหลายตัวอย่างถ้าหนึ่งเราดูว่ามาจากผู้ผลิตรายไหนนะครับถ้ามาจากผู้ผลิตรายไหนเราก็ต้องไปที่โรงงานนั้น แล้วก็ให้หยุดปรับปรุงนะครับถ้ามันมีปัญหามากก็อาจจะถึงขั้นการเพิกถอนใบอนุญาตมอก.เมื่อเพิกถอนใบอนุญาตมอก.เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะออกไปจำหน่ายได้ ต้องเรียกคืนผลิตภัณฑ์ทั้งหมดกลับมา
ถ้าถามผมในฐานะวิศวกรคนหนึ่งเนี่ย ผมก็คิดเหมือน engineer ทั่วไปทุกคน ผมเชื่อว่า engineer ทุกคนเนี่ยคิดหมดคิดเหมือนกันหมด มันต้องมีอะไรผิดพลาด ไม่แบบ ก็การก่อสร้าง มันไม่มีทางเป็นอื่นนะครับ
มัน lead ไปถึงคอร์รัปชันไหมคะท่าน
ผมคิดว่า เรื่องคอร์รัปชันเนี่ย มันดูจากอะไรอ่ะ
งบประมาณที่ใช้กับวัสดุ
ผม ไม่
คุณภาพ
งบประมาณพวกนี้ไอการออกแบบนี่มันต้องถูก เขาเรียกอะไรถูกรับรองโดยวิศวกรวุฒิวิศวกร นะครับ โดยผู้ออกแบบเขาต้องมี license อยู่แล้วนะครับ
มนุษย์ทุกคนไม่สามารถเอาชนะธรรมชาติได้แต่เรารับมือกับเรื่องของธรรมชาติได้ หัวใจสำคัญครั้งนี้คือพูดกันมาก
อืม
เรื่องเตือนภัย
เออ
เรื่องเตือนภัยเรื่อง SMS การเตือนภัยจะ ปฏิบัติตัวยังไงเวลาเกิดภาวะภัยพิบัติไอ้นี่เป็นปัญหาใหญ่มากแต่ถึงตอนนี้ก็บอกว่าระบบเตือนภัยของเราเนี่ยไร้เจ้าภาพและ3 ปีที่ผ่านมา ไม่คืบหน้า
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์ม จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ